ถังใหญ่สุดของเราเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนตัวนี้สองร้อยลิตรนะใส่น้ำแข็งได้ ห้าถึงหก กระสอบเลยทุกคนมาดูใกล้ๆใหญ่มากอันนี้คือขนาดที่เราขายใหญ่ที่สุดนะเพื่อนประมาณนี้เลยรูระบายน้ำอยู่ก้นถังนะเดี๋ยวมินจะเปิดให้ดูนี่รูระบายน้ำอยู่ก้นถังอันนี้คือสองร้อยลิตรของใหม่ผลิตใหม่นะทุกคนเดือนนี้ วันนี้วันที่ สี่จุดสี่ และสี่เมษายนล็อตการผลิตล็อตใหม่มากทุกคนดูสิอันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนสามนะของเพิ่งมาเองมีมอกมี เอส โอ เก้าพัน เก้าพันหนึ่งนะ ขนาดสองร้อยลิตรของเราจะมีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีแดงด้วยเดี๋ยวแอดมินจะมาเทียบกับหนึ่งร้อยลิตรนะเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าหนึ่งร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรขนาดต่างกันประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะประมาณนี้เลยทุกคนอันนี้ความแตกต่างสองเท่านะเป็นไงอันนี้คือใหญ่สุดอันนี้คือรองใหญ่ประมาณนี้นะทุกคน พิกัดด้านล่างเด้อของเรามีหลายขนาดนะนอกจากใหญ่สุดเนี่ยจะมีไซส์เล็กก็คือยี่สิบห้าลิตร ยี่สิบห้าลิตรอันนี้เล็กสุดยี่สิบห้าลิตรสี่สิบลิตรอยู่ฝั่งนู้นสี่สิบลิตรหกสิบลิตรแปดสิบลิตรหนึ่งร้อยลิตรตอนนี้สต็อกใกล้หมดแล้วอย่าลืมกดซื้อตะกร้าด้านล่างพิกัดด้านล่างนะ